ค่ะสำหรับวันนี้นะคะเราจะทำหอยลายผัด น้ำพริกเผานะคะ วัตถุดิบก็มีหอยลายนะซื้อแบบที่ต้มแล้ว นะคะเราก็มา ล้างทำความสะอาด มีใบโหระพา มีพริกแล้วก็กระเทียมตำเนาะแล้วก็มีพริกหั่นค่ะ เครื่องปรุงนะคะมีน้ำปลาน้ำมันหอย น้ำพริกเผาแล้วก็น้ำตาลทรายค่ะไปทำกันเลยค่ะ ใส่หอย ใส่น้ำปลา ใส่ น้ำมันหอย ใส่น้ำตาล ใส่นี่แหละ น้ำพริกเผา เลือกอยู่ก่อน สียังอ่อนไหมนะ ให้ดู แล้วก็ใส่พริก